วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ JB ก็ได้มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้พี่ JB ก็แบบชิคๆ cool ๆเหมือนเดิมแบบน่ารักมากๆจริงๆแล้วก็แบบเดินทักทายแฟนคลับแบบทั่วถึงมากๆ เดินจนสุดซอยเรียกว่าเดินจนสุดซอยกันเลยทีเดียวเราแฟนคลับอากาเซ่ก็คือไปรอพี่ JB กันแน่นเต็มสนามบินเลยคือแบบพี่ JB เห็นพี่ JB คงต้องแบบภูมิใจในตัวอากาเซ่ไทยอย่างแน่นอน และแบบคิดในใจเลยว่าเออพี่ JB ต้องดีใจมากๆที่เห็นพวกเรา เราก็ดีใจที่เห็นพี่ JB และที่สำคัญต้องขอแสดงความยินดีและดีใจกับพี่ JB ด้วยที่แบบบัตรคอนเสิร์ตของพี่ JB คือโซเอาอีกแล้วเธอ ซึ่งเป็นการจัดคอนเสิร์ตปิดท้ายการจัด World Tour อีกครั้งในประเทศไทยนั่นเองนะคะ รอบนี้นะคะกลับมาในสเกลงานที่ใหญ่ขึ้นพร้อมความพิเศษแบบจัดเต็ม พร้อมเวทีสุดใกล้ชิดที่งานไหนก็ให้ไม่ได้ ซึ่งพี่ JB เป็นผู้ออกแบบเองอีกด้วยนะจ๊ะเธอจ๋าผังเวทีคือพี่ JB เป็นคนออกแบบเองเธอ ใส่ใจเป็นที่สุด และเป็นการการันตีได้เลยว่าแฟนๆชาวไทยหรืออากาเซ่ไทยนะคะ ให้การต้อนรับพี่ JB อย่างอบอุ่นอย่างที่เคยเป็นมาตลอดเสมอมา เรียกได้ว่าไม่ว่าจะจัดการแสดงกี่รอบก็โซเอาหมดทุกที่นั่งกันไปเลยทีเดียวจ้า แล้วมาพบกับพี่ JB ในวันที่ 11-22 มกรานะคะ ทุกคนค่ะ ที่ Impact เมืองทองธานีได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมสนามบินทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไลฟ์สดเอ่ยทีมถ่ายรูปเอ่ยที่มาลงในทวิตเตอร์ให้เห็นความน่ารักของพี่ JB กัน แล้วก็ที่แบบไลฟ์สดถ่ายทอดสดให้พวกเราแฟนๆทางบ้านได้ชมกันก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ